สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ห่างหายกันไปนานนะคะ กับการนั่งทานนะคะ โอเคค่ะ วันนี้แม่ขวัญมานะคะ กับขนมจีนนะคะ ครัวคุณขวัญนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ขนมจีนเส้นแห้งนะคะ วันนี้แม่ขวัญก็ลวกเรียบร้อยนะคะ วันนี้เรามาทานเมี่ยงนะคะ เมี่ยงปลาทูด้วยกันนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีพวกวัตถุดิบนะคะ ที่เขาเตรียมไว้ให้นะคะ ก็จะมีสลัดนะคะ มีปลาทู ปลาทู ปลาทูตัวใหญ่ๆ เลยนะคะ ปลาทู แล้วก็มีอะไร ผักชีใบเลื่อยนะคะ ผักชีใบเลื่อย โอ้ย มีถั่วมือเสือด้วย แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ นี่ อันนี้บีทรูทเนาะ นี่บีทรูท แล้วก็นี่ก็
แครอท
แครอท แล้วนี่ก็มีพริกด้วยนะคะ พริกสำหรับคนที่ชอบแซ่บๆ แล้วก็นี่เลยค่ะ มีหัวหอม แล้วก็มีขิงนะคะ ต่างๆ นะคะ ไม่พูดมากแล้วนะคะ เรามาชิมกันเลยนะคะ วันนี้กินกับขนมจีนนะคะ เส้นแห้งครัวคุณขวัญนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ลวกนะคะ แช่น้ำ 5 นาที ลวกนะคะ 5 นาทีนะคะ ทานได้เลยนะคะ สำหรับขนมจีนครัวคุณขวัญค่ะ วันนี้นะคะเรามากับมีหลากหลายสีนะคะ สีเขียวใบเตย สีแดงน้ำแตงโม แล้วก็สีน้ำตาลข้าวกล้อง สีส้มนะคะ จากแครอท สีม่วงนะคะ สีม่วงมาจากอัญชันมะนาวนะคะ สีเหลืองนะคะ สีเหลือง สีเหลือง สีเหลืองก็มาจากฟักทอง สีขาวข้าวเจ้านะคะ ที่จริงมีสีฟ้านะคะ สีฟ้าอีกสีหนึ่งนะคะ นี่นะคะ สีฟ้านะคะ สีฟ้า เดี๋ยวนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ อ๋อ เมื่อกี้เอาไปดันข้างล่างนะคะ ให้เพื่อนๆเห็นชัด สีฟ้าเกิดจากนะคะ อัญชันล้วนนะคะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้เรามาทานกันเลยดีกว่านะคะ กับแม่ขวัญกินแซ่บนะคะ โอเคนะคะ นี่นะคะ เมนูจวดๆ นะคะ วันนี้นะคะ มาค่ะ เราจะเริ่มกันอะไรก่อนดี อันนี้เนาะ เอาสลัดนะคะ แล้วก็นี่ หยุมค่ะ หยุมเส้นขนมจีนนะคะ นี่นะคะ นี่ลวกไว้ตั้งแต่เช้าแล้วใช่ไหมป๋า นี่นะ ลวกไว้แต่เช้านะคะ ก็ยังนิ่มอยู่เลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่ ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อยนึง แล้วก็ โอ้ย ขออนุญาตใช้มือเนอะใส่นี่ นี่ ใส่ถั่ว ใส่ให้ครบเลยนะคะ ใส่ตามที่เขาจัดไว้ให้นะคะ นี่ แล้วก็ใส่นี่นิดนึง แล้วก็ปลาทูนะคะ ปลาทู ใส่เนื้อปลาทูลงไปนะคะ นี่นะคะ โอ้ คำใหญ่มาก นี่เขามีอันนี้ด้วยนะ อันนี้อะไรนะ โหระพา ใช่ไหม โหระพา โหระพาด้วยนะคะ โปะเข้าไปนะคะ นี่ ขออนุญาตใส่น้ำจิ้มนะคะ นี่น้ำจิ้มจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างนี้นะคะ อีกรอบหนึ่ง โอ้โห โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ขออนุญาตนะคะ อร่อยมาก น้ำจิ้มคือดี ดีมากนะคะ น้ำจิ้ม นะคะ สั่งกันเข้ามาได้นะคะ สำหรับขนมจีนครัวคุณขวัญนะคะ ที่ ID Line Teerek 999 นะคะ ทักกันเข้ามาได้นะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ใส่ปลาทู ปึ๊บ ปลาทูหน่อยนึง แต่แม่ขวัญชอบโหระพานะคะ นี่ ชอบโหระพา นี่นะคะ จึ๊บจึ๊บ โหระพา แล้วเป็นงานกินแบบนิดๆหน่อยๆนะคะเนี่ย นี่ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขออนุญาตอีกคำนะคะเพื่อนๆค่ะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มคือดี ดีมาก รสชาติอร่อยมาก พ่อลองชิมไหม ชิมไหม มาลองชิมด้วยกัน
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ นี่พ่อโจก็ จะมาชิม
เมี่ยง
เมี่ยงปลาทูนะ ใช้เส้นขนมจีนครัวคุณขวัญนะครับขนมจีนเส้นแห้ง เนี่ย
ใช้มือเลย
เราต้องกินมือนะครับต้องใช้มือนะไม่งั้นไม่แซ่บนะ
ใส่ไอ้นี่อร่อยหอมพวกหอมแดง
หอมแดงด้วยนะครับหอมแดงแล้วก็
แต่ขาดโหระพานะ
มีขิง
โหระพา ใช่มีขิงมีโหระพา
โหระพานะฮะ
อือหือแล้วก็มี
ทู
ไอ้
มีใบสะระแหน่นะครับ
นะคะสะระแหน่อู้สะระแหน่งามค่ะเพื่อนๆค่ะ งามแตะงามว่าเนี่ย ใบหลวงขนาดนั้น
สุดท้ายก็ตามด้วยน้ำจิ้มซี
น้ำจิ้มซีฟู้ด
คำโตๆเลยนะ
คำใหญ่ใส่นี่เลยใส่ปลาทูแล้วนะ
อืม
เป็นไง ลำนะ สุดยอดอ่ะ
น้ำจิ้มเขาแซ่บจริง
น้ำจิ้มเขา
เปรี้ยว
เปรี้ยวแล้วก็แต่ว่าไม่เผ็ดมากนะคะเพื่อนๆค่ะ
ถ้าคน
ไม่เผ็ดมาก
ชอบเผ็ดก็ เลย
เอาเลย
นะ
จัดเลย <laughs>
สุดยอดนะครับใบ
สุดยอด อันนี้เรากำลังปลูกนะคะเพื่อนๆค่ะ
ผักชีใบเลื่อย
นี่ แม่มาแม่
ถ้าเราใส่ถั่ว ไปด้วยนี่ก็
ถั่วมือเสือด้วยนะ
มันจะมีความมันนะฮะ
ถั่วคั่ว ค่ะ นี่ขออนุญาตใช้มือ
ได้ หอมแดงเนี่ย สุดยอดเลยนะครับ
ไล่หวัดอะเนาะ
ไล่หวัดอย่างดีเลย คือผัก ครบเลยนะฮะ
เยอะมากแต่แม่ขวัญเขาชอบหอมแดงหอมแดง ชอบหอมแดง
มีผักสลัดกรีนโอ๊ก
อ่าฮะ
ผักกาดหอม
ใช่มีกระเทียมด้วยนะกระเทียมซอยแล้วก็มีขิงแว่นๆนะคะกระเทียมแว่นๆขิงแว่นๆกระเทียมแว่นๆแล้วก็
ผักกาดขาว
ใส่น้ำจิ้ม นั่นไปเลย โปะด้วยน้ำปลาทูหน่อยนึง ที่ปลาทู ก็นะ ทูเอ้ยจริงมันต้องแกะมาให้เลยเนาะ
ที่ขาดไม่ได้คือขนมเส้นนะครับขนมจีนนะ
ใช่ใช่
ครัวคุณขวัญนี่เลยนะครับ
นี่นะคะ น้ำหกไม่เป็นไร
เข้ากันเข้ากันนะฮะ
นี่นะคำนี้มันก็จะใหญ่ๆหน่อย
หม่ำเข้าให้นะฮะ ผักปลอดสารพิษนี่ มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ บีทรูทแครอท
ดีต่อสุขภาพ
ใบสะระแหน่ นะฮะ
วันนี้นะคะแม่ขวัญก็มากินโชว์นะ โชว์เท่านี้ก่อน แต่ก็ ใครก็สนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ ขนมจีนครัวคุณขวัญนะคะ ขนาด200กรัมนะคะห่อนี้ลวกได้ประมาณ8ขีดนะคะ ลวกเสร็จนะคะได้ประมาณ8ขีด สามารถ เอาไปทานไปยำไปผัดนะคะลวกแล้วเอาไปยำเอาไปผัดได้นะคะทำเป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวก็ได้แทนก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะคะ อร่อยหรือว่าจะเอาไปกินเป็นแก้มนะคะ อะไรเขาเรียกพวกแกงเขียวหวานหรืออะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ
แล้ว มันมีเมนูหนึ่งคือไปยำกับ แซลมอนนะ
อร่อยมากค่ะเพื่อนๆค่ะ
สุดยอด
ยำกับแซลมอนนะคะ
สุโค่ยมากสุโค่ย
โอเคนะคะวันนี้
ครับ
แม่ขวัญก็ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่อง Teerek Channel ด้วยนะคะวันนี้ลาไปกับขนมจีนเส้นแห้งครัวคุณขวัญค่ะนะคะรับรองคุณกินแล้วจะติดใจค่ะ
ครับก็สวัสดีครับ
ลาไปก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวไปกินต่อ <laughs>